กมายให้เราพิชิตและคิดตามจะคือคำถามที่ท้าทายให้เราแก้ มีเหตุมีผลค้นดูนี่ความจริงแท้แท้จริงคือคำตอบนั้นพบกันไม่ยากเลย ไม่ยากสักนิดแค่โจทย์คณิตด้วยคิงแมท โจทย์มีให้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพีรพัฒน์สุขชู ชื่อเล่นออโต้ครับ อายุ แปด ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง มาจากคิงแมทสาขาหลังสวนจังหวัดชุมพร ออกมาแก้โจทย์ปัญหาในหนังสือคิงแมทแอ็กตร้าป สอง หน้าที่ สี่ ข้อที่ สามสิบ ครับ โจทย์มีอยู่ว่าจากข้อความต่อไปนี้ ผลต่างของจำนวนรูปวงกลมกับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจะเป็นกี่รูป รูปสามเหลี่ยมมีแปดรูป ผลรวมของจำนวนรูปวงกลมกับจำนวนรูปสามเหลี่ยมเป็นสิบเจ็ดรูป ผลรวมของจำนวนรูปวงกลมกับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมเป็นสิบหกรูป เรามาเริ่มแก้โจทย์กันเลยนะครับ รูปสามเหลี่ยมมีแปดรูป สามเหลี่ยมเท่ากับแปดรูป ผลรวมของจำนวนรูปวงกลมกับจำนวนรูปสามเหลี่ยมเป็นสิบเจ็ดรูป วงกลมบวกสามเหลี่ยมเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดรูป สิบเจ็ด วงกลมบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด วงกลมเท่ากับเก้ารูปครับ ผลผลรวมของจำนวนรูปวงกลมกับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมเป็นสิบหกรูป วงกลมบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบหก เก้าบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบหก สี่เหลี่ยมเท่ากับเจ็ดรูปครับ ผลต่างของจำนวนรูปวงกลมกับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมคือ วงกลมเท่ากับเก้ารูป สี่เหลี่ยมเท่ากับเจ็ดรูป เพราะฉะนั้น เก้า ลบ เจ็ดเท่ากับ สองรูปครับ ตอบ สอง รูป ครับ ผมขอจบการแก้โจทย์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ